นี่คือ บรรยากาศหน้าหาด กะรน หน้าหาด กะรน ใน หน้าหาดกะรน ภาคใต้ฝั่งอันดามันในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตคลื่นสูงประมาณ 3 เมตรถึง 4 เมตรช่วงนี้ก็ฝนฟ้าอากาศตกหนักถึงหนักมาก 140 ถึง 180 ต่อ พื้นที่คลื่นทะเลสูงประมาณ 3 เมตรถึง 4 เมตรแล้วก็ถึง 5 เมตรรอฮดนักท่องเที่ยวลงน้ำทะเลก็ยานี้เรือเล็กควรงดออก จากฝั่งเนื่องจากมรสุมเฉียงใต้ได้ปกคลุมภาคใต้ฝั่งอันดามันก็ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตหรือว่าจะเป็นหน้าหาด กะรนหน้าหาด ลาวัยหาดป่าตองแล้วก็หาดไม้ขาวหาดกำมะลาแล้วก็หาดเลนสนแล้วก็หาด สุรินทร์แล้วก็หน้าหาด กะรน ทางเจ้าหน้าที่ได้ปักธงสีแดงไว้ให้ รถนักท่องเที่ยวลงแม่น้ำทะเลก็จะดีตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาไปถึงตั้งแต่วันที่ 19 ไปถึงวันที่ 1 ตุลาคม 2563 นี้ รถนักท่องเที่ยวเล่นน้ำทะเลก็จะนี้เรือเล็กควรงดออกจากฝั่ง เนื่องจากมรสุมเฉียงใต้ ได้ปกคลุมภาคใต้ของอันดามันในพื้นที่ในจังหวัดภูเก็ตผมรายงาน สดๆอยู่ที่หน้าหาด กะรนตรงข้ามโรงแรมท่าแกนบีชรีสอร์ทจังหวัดภูเก็ต ขึ้นลมทะเล3 เมตรถึง 4 เมตรแล้วก็ถึง 5 เมตรขึ้นสูงมากเลยตอนนี้ เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งเรือทุกเรือของในจังหวัดภูเก็ตไม่ออกจากฝั่งขึ้นลมทะเลแรงมากเลยตอนนี้แรงมากเลย เราก็งดนักท่องเที่ยวลงแม่น้ำทะเลก็ยาดานี้ตั้งแต่วันที่ 19 ไปถึงวันที่ 1 ตุลาคม 2563 นี้ขึ้นทะเลแรงมากเลยประมาณ 3 เมตร ถึง 5 เมตร ได้ เราก็ให้นักท่องเที่ยวก็งดเล่นน้ำก็ทะเลก็ยาดานี้ก่อนเนื่องจากมรสุมเฉียงใต้ได้ปกคลุมภาค ใต้ของอันดามันในจังหวัดภูเก็ตกระบี่พังงา ระนองแล้วก็จังหวัด สตูลให้เฝ้า ฝนฟ้าอากาศตกหนักถึงหนักมากขึ้นทะเลแรงมากเลยตอนนี้ผมรายงานสดๆว่าที่อยู่ที่หน้าโรงแรมท่าแกนบีชรีสอร์ทจังหวัดภูเก็ตระดับโรงแรม 5 ดาว ตอนนี้บรรยากาศว่าที่หน้าหาด กะรนนี้เราก็ให้นักท่องเที่ยวลง น้ำทะเลก็ยานี้ตั้งแต่วันที่ 19 ไปถึงวันที่ 1 ตุลาคม 2563 นี้ให้ความเขาไว้ก่อน อากาศอย่างใกล้ชิด ติดตาม คนว่าอากาศได้บริเวณที่จังหวัดภูเก็ตตอนนี้คุณทะเลแรงมากเลยแรงมากเลยแรงมากมากเลยตอนนี้ แรงแรงมากเลยลานผมรายงานสดๆที่หน้าว่าที่โรงแรมท่าแกนปีตอนจังหวัดภูเก็ตนี่คือคลื่นทะเลแรงมากเลยนี่บริเวณว่าที่หาดกะรนนะหน้าหาดกะรนเรายาวประมาณ 3,300 เมตรยาวไปถึงหาดลาไวเลยฝั่งนู้นเป็นหาดลาไวเลยบรรยากาศเช่นนี้ก็ทุกภาคส่วนของในประเทศไทยตกหนักถึงหนักมาก170 ถึง 180 ของพื้นที่ทะเลสูงมา3 เมตรถึง 5 เมตร เรือเล็กควรงดออก จาก วังเนื่องจากมรสุมเฉียงใต้ ได้ปกคลุมภาคใต้ของ อันดามันก็ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตกระบี่ระนองและก็พังงาและก็จังหวัดสตูล ให้ว้าว ฟังอากาศยังใกล้ชิดผมอยู่ที่ลมพัดแรงมากลมพัดแรงแรงแรงมากเลยลมพัดแรงมากมากมากเลยนี่ลมพัดแรงมากเลยนี่ ตอนนี้ผมกับทางสถานี กันก่อนรายงานสดๆว่าที่นั่งหาด กะรน